สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะหลังจาก รัฐบาลให้ออกไปพี่น้อง หกสี่หกครับผมเนาะ สามตัวบนแล้วก็ล่างห้าแปดแปดห้าครับผมเนาะเอาแม่เสมอคนดังพี่น้องงวดนี้งวดที่แปดพี่น้องแตกตึมอีกคือเก่า ให้ เกือบสามตัวแตกพี่น้องเพิ่นให้สี่สี่หกครับผมเนาะเพิ่นให้สี่สี่หก เนาะเลขรถเพิ่นหกหกสี่พี่น้อง เนาะเพิ่นกันเน้นให้สี่หกสี่หกเด้อพี่น้องเด้อหาสี่หก สี่สี่หกครับผมเนาะแตกกันเลยพี่น้องเนาะสำหรับแม่เสมอเอา งวดวันที่หนึ่งนี่พี่น้อง มาแล้วครับผมฝันต่องวดแล้วพี่น้องเนาะเว้ากันมานึ่งทึ่งเถื่อนอยู่พี่น้องเล่นให้เลยสามตัวคนมาคักหลายมือขึ้นนี่พี่น้องต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะเอารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เจ็ดงวดแล้ว
นะ
เต้าพัดออกรถมาเพิ่นเต้าออกเต้าสองเก้ามาพุ่นน่ะ
อ่า
เออ
เออ
สอง สี่ห้า
เอ
ฮอดเดี๋ยวนี้เจ็ดงวดงวดต่อไปนี่งวดที่แปดมันบ่
อื
อย่านแมนอยู่เต้า
เออ
ม
พัดเขาพรรษามาได้
จื้อว่าได้ดิ
โอ
พอนี่
้
เต้าพัดเขาพรรษามา
อ่า
หลงแล้วมาทำไม
แมนหมดเลย
นี่ตะก้อนเขาพรรษามา
เออ
อื
เต้าก่อนเขาพรรษา
อ่า
ม
วันหนึ่ง
อืม
อ่าอ่า
โอ
อืม้
นับหลงครับ เอฟซี
อ่า
ครับผม
อืมเพราะว่าข่อยว่า
นับลงแล้วพี่น้อง
ครับผม
ข่อยบ่ซื้อข่อยว่า
เออ
อื
ให้ผัวซื้อข่อยสูนให้ผัวผัวบ่
เออเออ
ม
เมียบ่ซื้อ
อืม
อืม
เพราะว่าคันซื้อแล้วมันแปร
เออ
เออแม่เลยบ่เอา
คันซื้อแล้วมันเป้แล้วก็ก็ก็เว้าให้ผัวฟังอยู่ดอกคัน
อืม
ครับ
ผัวบ่เอาก็อืมคันหาออกมาเจ้าจะเสียใจนำ
อืม
เอ
คนเด้
อ
อก็ว่าอยู่นี่
อืมเอาครับ
เออ
เออ
ผมเนาะ
เออ
อ่า
มันสิเสียดายน้ำก้นเด้ข่อยเลยวางสิมันเป็นจังไดบัดนี้แม่นอีหลี
เออแม่นอีหลี กับบ่แม่นอีหลีเราก็ยังได้อยู่
เออก็ได้อยู่อากาศพอได้ใส่ดะดะ
ครับผมได้อยู่ได้อยู่เออ
ขึ้นแล้ว
อืมได้ตาทุน
อ่า
เออ
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหลัง
ครับผม
เออ
อ่า
หลังวันหวยออกนะครับเนาะ
สลาก อ่าสลากกินแบ่งออก
อืม
มาหาแม่เสมอ
อ่า
แสดงความดีอกดีใจ
อ่า
จ้า
เอฟ ซี ฝากมาอยู่
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าดีอกดีใจนะแม่เสมอเด้อสั่นว่าอืม
จ้า ค่ะ
อ่าได้อยู่สี่สิบบาทว่าสั่น
ไปเห็นกันอยู่พุ่นก็ถามอยู่ข่อย
อ่า
เอ
ก็บอกเพิ่นสี่สี่หก
อ โอ้
เออ
เลขสามตัวสี่สี่หกกับอัน
อืมอืม เออ
อันแม่นผู้ใดว่ากันว่า
สามหนึ่ง
เออ
เป็นแม่เสมอว่า
สามหนึ่งห้าสันเออ
เออ
อ่า
แม่แม่เสมอเออเอาโลดเอาโลดสี่สี่หกกับอัน
จ้าจ้าเลยกันเลย
เออ
อันสามหนึ่งห้าก็
อ่
เออ
เลยวางสี่
า
ถือเบิดบ้าน
อืม
กะสิถืออยู่ละผู้บอกให้เพิ่นฟังผู้บ่มักน้ำเฮานั่นน่ะพอ
โอ้ถือ
อ่า
เออ
ถือตะพูมักน้ำเฮา
จ้าแต่ผู้ไปข้าละว่าก็เว้าให้เพิ่นฟังน้ำอยู่
อืม โอ
อื
เออมัก้กะซื้อเด้อ
ม
เออ
ก็เลยวางสิ
ครับผมอืม
อ่า
อืม
อืม อย่างว่างวดนี้เขาจังๆอีกแล้ว
อ่า
อ่าเกือบแตกสามตัว
จ้า
อืม
อืมถ้ามันเอาอยู่ในทะเบียนรถแตกสามตัวเลย
แตกสามตัวเลยเพราะว่าหกหกสี่เด้พอ
แมน แมนตามรถแตกสามตัว
เออเออ
เออ อืมหกหกสี่
เป็นหกหกสี่
ครับผมอืมบัดนี้แห่งว่าอ่า
อืม
ได้แต่ผู้ซื้อได้แต่ผู้นำ
จ้าผู้เพิ่นติดตามมันก็ได้อยู่
ครับผม คือ ผู้เสาหัวซื้อบ่เป็นก็เลยบ่ได้
บ่
น่า
<laughs>
อ
เออื
อันสูนไหนตาผัวนั่นล่ะเว้าแล้วก็เอาก็บ่เอานำ
ม อ่า
เอ้าว่าเป็นศูนย์สีมาตีแม่งวดนี้
ยักมันสองเทียแล้วมันมีอยู่ตาทางหน้าแหม
โอ
อืม
เออศูนย์ส้องเทียนมันอยู่ตาข้างหน้ามันบ่มา
เออ
อื
อยู่ท้ายน้ำเฮาจักเทียเออ
โอ้เขามา
ม
เออ
นำมานํนี่
เออ
ซื้อ
คักเลย
ซื้อนักสำเร็จต้น
อืม
นักสำเร็จแล้วเอานั่นน่ะเออ
นี่
อืมมันไปทั้งหน้า
เราเอานักสำเร็จมันไปอยู่ข้างหน้าเมื่อ้ศูนย์นั่นน่ะ
โอ ศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ย
ศูนย์ก็ว่าเอาศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
เอาแต่ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเนี่ย
เออ
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
อืม
โอ้ยมันทั้งหนาได้ศูนย์เจ็ดอ่ะนะ
ศูนย์สาม ศูนย์สี่เป็นสี่นะ
อื
มันไปอยู่ทางหน้าต้นต้น
ม
เออ
หน้าเลยมันบ่มาอยู่ท้ายกันอยู่ท้ายก็สิได้อยู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามเอาหมดนั่นละ
อยู่ไทยก็มีแต่ เออไม่ใช่เจ็ด
ครับ
พ่อใหญ่เราซื้อ
เจ็ดศูนย์สาม
เออครับผม
เหมือนผิดแต้มหนึ่งซะ
เอา
เออ
เอาศูนย์สี่แล้ว
ครับ
อืม
บัดนี้แม่ฝันหรือยัง
ฝันแล้วเมื่อคืนนี่
เอ้าบัดนี้ฝันแล้วครับเอา
อ่าฝัน
เออ
อ่า
คือฝันว่าจังซี่บัดนี้ฟังดีๆเด้อตีซอยกัน
อืม เออ
อ่า
อืม
ฝันว่าจักไปหยังดอก
อ่า
ว่ามา
อืม
ใส่สูทขาวนี่ล่ะ
เออ
แล้วเห็นเด็กน้อยจักแม่นมาแตาใส ว่าละแม่นหลานเจ้าของอ่ะล่ะ
อืม ครับผม
ครับ
เออแม่นลูกแม่นหลานเจ้าของอ่ะละเลยจูงแขนยาง
โอ
จูงแขนยางเอามาเล่นเล่นลูกเล่นเล่นเลยวางสินะ
้ โอ้
มาลูกมาบัดน่ะ
ฝันแล้วพี่น้อง
อืม
ผู้ชายหมดเด้ทั้งกูเด้
เออ เออ
เสียผ้าบ่นุ่ง
เออ
เออมาลูกมากำลังพ่อดื้อๆกำลังหัดยางไว้ๆนี่ล่ะ
เออ
กำลังหัดยางนี่ล่ะ
อืม
อืม
มาล่ะมามามาแม่สิพายางสั่นน่ะแม่สิพายางเลยจูงแขนข้างข้างนี้ผู้หนึ่งข้างนี้ผู้หนึ่งจูงแขนข้อยก็ใส่สูทขาว
อืม อืม
เออ
เออมาล่ะมาก็เลยวางสิออกมาวัดมื้อวานนี่นะมื้อ
โอ้
เออ
เออ
คืนนี่เลยมาฝันน่ะนะ
ครับผม
เออ
อืมเพราะว่าไปนอนวัดมันบ่ได้ฝัน
อ่า
อืมมันบ่ได้ฝันมันบ่ได้นอนเลย
เออ อืม อืม
บัดนี้ก็เลยว่ามาล่ะมาก็เลยวางสิ
อืม
อันแม่สิพาอัน ย่างสิพาหัดย่างสิพาแล่นอะไรแบบจูงแขน
เออ
อ๋อนี่น้อยเองตัวนี้
โอ้ยกำลังย่าง
อื
กำลังหัดย่างเก่งๆนี่ล่ะ
โอ้
ม
เสียผาบ่นุ่งไม่พอผู้ชายเหมิดคุณครู
เออ
โอ
ผู้เจ้าสิตีว่าจังไดบัดนี้มักอยู่ทางนี้
้
ขี้แตก
เออ
อืม
ขี้แตกบัดที่ทางกำกิน
อ่า
มาท่าน้ำแขนเสียข่อยน้ำทั้งจีนข่อยบ่นี่แมวมักละ
เออ
บ่มี
เออ
แม่ว่าขี้ตาเหิงมาบ่คือบ่บอกแม่ตั้งกิน
เออ
เต็มตนเต็มตนแต่ขี้มัน
โอ
โอ
ดำดำ
้
้
อืมน้ำแขนเสียขาวข่อยมื้อนี่ก็ถือมีเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ไอ้จังไดล่ะบัดนี้
อ่า
ก็สิไปล้างตัวบัดนี้บ่
เออ
สิไปล้างตัวบัดนี้ข่อยก็เลย
อ่า
จูงแขนหลานยางแล้วบัดนี้ข่อยก็เลยว่ามันขี่ทั้งกินทั้งกำกินทั้งท่าตูเจ้าของ
อ่า อ่า
โอ้ถึงกินขี้เจ้าของเล็กน้อย
อืม
เออเออทั้งกินทั้งท่าสีโตนโตเต็มหมดเราก็มาท่าเสียขาวข่อยน้ำท่าสินข่อยน้ำ
นะ เออ เออ
ข่อยก็เลยเอาไปล้างน้ำ
เออ
อืมมานี่ ตีสองเขาก็แก้ความฝันให้พ่อใหญ่ฟัง
เออ
ผมเมียตีสองไม่เอา
อื
ก็เลยแก้ความฝันพ่อใหญ่นี่ข่อยว่ามันมันแจ้งแล้วพ่อใหญ่เบิ่งนาฬิกาว่า
ม เออ
อ่า
ตีสอง
ตีสาม
ตีสามสันว่า
เราเรามาตีสาม
เออ
อืม
มันก็สิเป็น
บัดนี้ข่อยเลยว่าอ้าวตั้งแต่เลขบ่ทันได้ออกกูคือบ่ฝัน
อ่า
ข่อยวางสิข่อยก็สิตีใส่แปดห้าแปดหนึ่งไปนี่แล้วแม่นบ่แปดฮอดมือนี่แหม
เออ เฮ้ย เอ้ามันมีโอกาสออกสองเทียได้ได้มี
ฮอดจะสี่ เออจะยังว่า
อืม
อันข่อยก็สิตีใส่แปดหนึ่งแปดห้าอันหนึ่งสี่หนึ่งห้าไปนี่เด้พอเออเด็กน้อยผู้ชายข่อยก็ตีว่าเป็นน้ำหาน้ำหนึ่งคือเก่า
เออ เออ อืม
อันแม่นมุเจ้าตีมดูข่อยก็สิตีข่อยเป็นสี่
เออ
ก็สิสี่หนึ่งคือเก่าต้นเนาะ
เออ
นี่ทางนี้ก็หนึ่งไหมทางนี้ทางนี้ทางนี้บ่เป็นหยังนี่
เออ
ทางนี้ขี้แตกนี่ทั้งกินทั้งท่าเอาของทั้งท่าข่อย
อื
โอ
ม
เป้ลี่ยนไปหมดนี่
อืม
ข่อยอะแปดมันต้องมี
สี่
สี่ก็มีแปดก็มีหนึ่งก็มี
สี่หนึ่งมันจะ สิมา
อืม
บ้านนี้โตไหนแท้แม่เอา
สี่
อ่า
สี่แปดหนึ่งไว้ที่นะ
อืม หือ
สี่แปดหนึ่งหรือ
อืม
สี่หนึ่งแปดแปงสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่หาหนึ่งหนึ่งหาไปนี่แหละแปพอ
เออ เออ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 
แปดหนึ่งหนึ่งแปดไปนี่แล้ว
อืม
มีอยู่บ่หาว่า
เออ เห็นมาบางหนึ่งมาบ่
เออ
ข่อยมามาทั้งหามาทั้งหกมา
อืม
เออ
ทั้งสี่มาบ่บัดนี่
แต่วันนี้ไม่
เออ
มาหาก็มี
วันนี้สิมาอยู่หนึ่ง
เออ
หาก็มีหกก็มี
เด็กน้อยสองคนอาจจะมีหนึ่ง
โอ้หนึ่งไว้
เออ อืม
ข้างนี้มันแปดเบิดแม่นี่แม่
อ่า
แปดแปดหนึ่งนั่นแหละที่แปดหนึ่งไปกันแล้ว
แปดหนึ่งหามือข่อยก็หาที่ข่อยล่างน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งนี่บัดนี่เอา
ราชการ
อืม
มัน เออแม่สี่
หนึ่งคักคักหนึ่งมางวดงวดนี่ล่ะจังว่า
สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งก็ได้
อ่า
งวดบางหนึ่งก็ก็ไปไปฝันเจียวอันก้อนเลขสิออกก็ไปฝันเจียวเฮียนหน้าที่แดงเลขบ้านเพิ่นหนึ่งสี่หมู่หา
หนึ่งหนึ่งตัวไหนแม่หนึ่งตัวไหน
หนึ่งสี่หมู่หาเลขบ้านเพิ่นงวดนี้
บ่อัน อันนี้ไหมเอองวดนี้ผู้ฝัน
งวดนี้
ที่ฟัน
ไกวสิว่าสี่หนึ่งแปดหรือแปดสี่หนึ่งก็ได้
อ่า
สี่หนึ่งแปด
เออสี่หนึ่งแปด
เออ
แปดสี่หนึ่งก็ได้
อ
เออแต่ว่า
ื ม
แปดหนึ่งก็ได้นะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้เออ
เออเอาเบื้อง
เพราะ
สี่
เบื้อง
มันแปดเราล่าง
หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้หาหนึ่ง
เออ
นะล่างน้ำ
หนึ่งหาก็ได้เด้อพอเด้อเด็กหน่อยผู้ชาย
เออ เออเบื้องต้นนี่ เบื้องต้นนี่เขาเอาสี่หนึ่งแปดก่อนตีไหม
เออเพราะว่าเด็กหน่อยผู้ชายจ้ามันติดหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เอ อเพราะว่ามันเพิ่งต่องวดเนาะอืม เออ
มันฉี่แปดเนาะ
เออโอ้ที่
ต้องกินไหมปากนี่ก็แปดเด้
เออ
ปากนี่ก็แปดเด้เด็กหน่อย
อืม
ก็ไว้
ปากเต็มอยู่เนี่ย
ครับ แปด
อืม
ฉี่ดำๆนั่น
หนึ่งแปด
เออ
น่ะพอ
เออเออ
อืม
ท่าตนท่าโตเต็มเมดบัดเดียวโอ้ยกูสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดกูหาน้ำใส่มาล้างหน่อยบ่บ่ได้ศูนย์เด้
อืม
อ่า
เออ
บ่ได้ศูนย์ให้หลานเด้บ่ได้ศูนย์ให้เขาเด้
เออ
อืม
อันนี้แต่ว่าแม่
อืม
มันคือบ่บอกแม่ล่ะลูกแม่คือบ่บอกแม่
อืม เออ อืม
แม่กูเฮ็ดจังไดล่ะไปถือเสียขาวกูถือ
อืม
ขาวกูอันนั้นว่า
อืม
อ่าหาน้ำล้างหาน้ำล้าง
อื
อืม
อืมบ่ไห้บ่ห้องเด้
ม
เออ
บ่ไห้บ่หยังซื่ออัน้เฮาจูงแลนก็แลนน้ำเฮาเฮาจูงยางก็
โอ
อืม
ยางน้ำเฮาเด็กน้อยสองอันแต่ว่ามีบักเดียวขี้แตก
อืม
นั่นล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
แม่ก็ได้ตีเป็นสี่หนึ่งแปด
จ้า
อื
ข่อยตีข่อยเป็นน้ำน้ำ
ม ฮะ
ตีข่อยเป็นสี่ได้พอ
อืม
อ่า
เออเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
อ่า
อามาขี่แปดมันนั่นน่ะ
อ่า
อืม
ข่อยก็ตีเป็นแปด
อ่า
อ่าขี่แปดตนเต็มตนเต็มโตมันแม่
อ่า
เออ
เด็กน้อยพวกนั้นแม่กับมาแปดข่อยน้ำแม่
เอ
อืม
ข่อยก็สิตีเส้เป็นแปดทนตัว
อ โอ
ขั้นตีต้รงๆมันสิบ่หนึ่งสี่แปดบ่แม่
กันนั่นแล้วก็
ก็กลับเอาอยู่ในหันแล้ว
กลับเอานั่นแล้วพอ
เออกลับไปนั่นนี่แหละเนาะ
เนี่ยกลับ
เออ
อืมอ่า
ในหันแล้วเขียนหลายก็หลายตัว
เพราะว่าบ่พลาดดอกเพราะว่าข่อยช่วงแรกนี่มาข่อยสินิ่งไว้
แม่
ข่อยสิฝันนิ่งคือหมู่เจ้ามาหาข่อยสุเทียนั่นละอืม
เขียนหลายตัวหลายมันก็ไก่ก็เจ้า
มันได้แต่ที่แรกพู
กลับเอา
เออ
เออ
สามารถแต่มือแรก
เออ
อ่า
เออ
สำหรับเลขนี่มันได้แต่มือแรกเลย
เออ คันแม่นเลขคันเข่ามันก็สิมาฝันซ้ำตัวเก่า
อืม อ
เออ
มันืบ่
ม
เออ
บักนั้นมากอดมาดมข่อย
อืม
เออ
ข่อยก็ยังตีเป็นหาเป็นหกคือเก่าอยู่สิ
อืม
เออ
ผู้ชายน้ำหาน้ำหกคือเก่า
อ
เอือ
อืมว่าเขามามากตูนั่นน่ะ
ม อ่า
เออ
อืม นั่นล่ะข่อยก็เลยว่าเอา
อื ม
คันฝันว่าได้งวดนี้คันฝันว่าแปดมันเข้ามาแล้วเห็นบ่
เออ
ก็เลยมาว่าเด็กน้อยขี่แตก แปดตนแปดตนทั้งเจียวกินทั้งมาแปดข่อยนี่นะ
โอ
อ่า
้
เออ
เออ
อ
ข่อยก็เลยว่าเอา
ื
ข่อยก็ตีข่อยเป็นซี่คือเก่าคืองวดบางหนึงหั่นละ
ม อ่า
เออ
อืม ก็เลยว่ามัน
มันมันสิไปใส่สี่หนึ่งแปดนี่วะติ
จ้า
อื
อ
ม
อืมื
ม
ก็ก็เลยว่าเอา
เอาเป็นตองวดครับ
อืม
อืม
เอฟ ซีครับผมแม่เหมือฝันตองวดครับเอฟ
คันแม่น อืม
ซี ครับผม
อืม
คันแม่นตัวนี้ต้องฝันเกี่ยวอีกละ
เออ
บ่มือไรมือนึงก็ต้องเกี่ยว
พวกเจ้าจะซื้อเขาเจ้ากลับเอาหกประตูเอา
อืม ให้ก็เจ้ากลับเอา
เออ
อย่าลืมหาหนึ่ง
อืม
เขียนหลายก็
เออ
อ
หลายพวด
เออื
อย่าลืมหาหนึ่งก็แล้วกัน
ม
เออ
อืม
อืมเพราะว่าเด็กหน่อยผู้ชายมันเป็นหา
อ่า
อืม
มันทั้งคู่ได้พอ
อื
เออ
ม
เด็กหน่อยทั้งคู่เด้นี่กับผู้ชาย
โห
อืม
นี่กับผู้ชายไห้มอย่าหนึ่งถึงสิว่า
โอ
หาไม่เป็นสิบเอ็ด มันบ่
อ่า
อืม
แต่ว่าหาเขาเจ้าว่าสันเด้เด็กหน่อย
เออ
อ่า
ตั้งนี่กับผู้หนึ่งจับแขน
มันเป็นหา
เออ
จับแขน
บ่เด้อ
เออแต่ว่า
มันเป็นเลขหาพี่พอนี่
เป็นหาบ่เด้อ
คันแม่เหมือนี่เอ่อตีเป็น
อยู่คนละข้าง
สี่หนึ่งแปด
จ้า
แต่ว่าคนที่ตีเป็นหนึ่งแปดหนึ่งก็แล้ว
อ่า
จ้าจ้า
แต่
เออ
เออ
อืม
เออ
คืองวดไว้นี่ละหก
ครับผมอืม
แอมซีนี่ละ เออ
อื
ข่อยพันเอาหาไซบัดนี้คัน
ม
เออ
ข่อยเอาหกไซแม่นแตกทั้งสามตัว
มันก็เปเลย
เออ
เออ
อื
ข่อยก็ว่าผู้ชายเป็นน้ำหาน้ำหกเนาะ
ม
เออ
ข่อยก็ว่าเอ้า
เออ
มันเลขตัวเก้าหาหกหกหาก็ยังว่าไปอยู่ดิ
อ่า
เอออืม
อืมมันก็เลยมามาซับกันอยู่คนละ
โอ
อืม้
หมองอันหนึงเป็นบนอันหนึงเป็นล่างแต่เลยพอข่อยว่า
อืมอืมอืม เออแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าแม่นเฮาลงหกสี่หกหลักแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผมเนาะ
อืมอืม
ข่อยว่าเลขรถเด้อเลขออกอยู่รถนี่ละเพราะว่าข่อยไปกับพ่อใหญ่
เออ เออ
อืม
ไปนะ
เออ เออ
ก็เลยวางสิไปน้ำกัน
เออ เออ
ก็เลยวางสิ
เออ อืม
บอกฮอดเลขรถเนาะสองหกหกสี่
เออ
จนว่าปันนั่นตัว
เออ
อืม
รถคันนี้คืองามแท้ว่ะติ
เออรถคันนี้คืองามแท้
เออ
รถคันไหนล่ะแม่คันนี้ละ
ฝากตอนเอฟ ซี ครับผม
เออ
บ่งามจังไดล่างมาเมื่อวานนี่
เออ
ว่าจังสีเว้าคักบ่
เออ
เนาะ
เนี่ย
เออ
สำหรับแม่เสมอ
เออ